ข้าวจี่ที่จัดเตรียมไว้ถวายพระค่ะ เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท วันนี้บุญข้าวจี่นะคะ ยุคใหม่ค่ะ แต่รี่12คลอง14ยังคงเดิมอยู่นะคะ แต่ยุคใหม่ใช้เตาไฟฟ้าเลยค่ะนี่ ใช้เตาไฟฟ้าย่างเลยนะคะ วันนี้เราจะไปวัดกันนะคะเพื่อนๆบุญข้าวจี่ค่ะ เราไม่มีเตาถ่านเราก็ใช้เตาไฟฟ้าเลยนะคะ ข้าวจี่เราสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่ถ้วยแล้วเอาน้ำตาลโรยเลยค่ะ แต่ถ้าเป็น โบราณทำนะคะ ก็จะปั้นๆเป็นก้อนค่ะ แล้วก็ทำรูไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็เอาน้ำตาลยัดเข้าไปในรูค่ะ นี่ก็อร่อยหอมนะคะ ข้างนอกก็ทาไข่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาวัดนะคะ มาจัดใส่จานเพื่อถวายพระในวันมาฆบูชาค่ะ ของทุกๆปีนะคะ ก็จะเป็นบุญข้าวจี่ค่ะ มาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมทำบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะฟังคนแก่พูดถึง บุญข้าวจี่พอสังเขปนะคะ
นี่ยังก่อนที่
ฮะ
บุญเขาจี้นี่ก็
มา เอาข่าวเอาเขา
บ่มันน้ำที่สาขา
เอาเขาใส่พวกมา
ไปตักน้ำมาให้ แม่ว่าง
เพราะหนีว่ามันน่ะ
น้ำจางไม่ทุกไกที่เขาจะพกไปแล้วตักน้ำว่าตักน้ำแล้วที่
หันจะโก้
พระว่าวัดตะดง
นั่นละนั่งอะไร
พระมาวัดตะ
นั่ง
เจ้า
ดงมาบอกพระ
เออ
เจ้าของก็เลยบอกกินเขาปั้นนั่นก็เลย
เจะของมากิน
เออ
เอาแต่บาตรให้พระ
เออ
ตายไปแล้วก็เลยมันเป็น ไอ้เจ้ามุกกระดา
นี่แหละ
เลย
อืม
แต่ของมันมีก่อนเดียวนะก็แต่
เออ
จากแต่ของก็ไม่กินก็จะเอาผ้าไม่สงผ้า
อืมอืมอืม
มันยางผ่านน่ะ
อืม
เจ้าได้ทำไมยังเหลือทำไม
แต่มันได้อยู่
เขาก็ว่าจังสันเนี่ย
อืม เขาว่าตั้งไหนหัน
เขาว่า
ว่าตั้งไหนอ้าวว่าเรื่อง
แม่ลูกอ่อนนั่นนอนไอ้ขังไฟ
เออ
พระไปขึ้นบ่า
เออ
ไปขึ้นบาก็เอาเขาต้นหมอยแล้วไว้ใส่บาทเนาะ
เออ
เขาไม่เขาไอ้
เออเออ
เอาเขาต้นบาทมากกันเลย
เออ
เอามาขังไฟเอาขมิ้นข้า
เออ
เอาขมิ้นข้าเอาใส่บาทให้เพิ่น
อืม
เพื่อจะเอามาฉันหัน
ตักแล้ว
เออ
หลายบาทหลายโลก
ตายไปเพื่อจะเกิดเป็นนั่งวิสาขา
อ
เป็นนั่งเทวดาที่เพิ่งผ่า
ืม เออ
เอิญว่ามีสาขา
เออ
จ้า
เป็นแบบนี้ เออ
ไป จับไป พาพวกเราก็เนี่ยนี่ละพระก็จะขายเนี่ย บ้านเนี่ย บ้าน มาหาน้ำมาว่า
นานๆจะได้มาวัดกันทีหนึ่งนะคะ ก็จะมีการพูดคุยกันค่ะ บรรดา พุทธศาสนิกชนที่มาวัดร่วมกันนะคะ ชมบรรยากาศการทำบุญร่วมกันนะคะ ก็จะมีญาติพี่น้องที่อยู่ภายในหมู่บ้านนะคะ มาทำบุญในยุคของโรคระบาดนี้นะคะ ก็จะมีแค่ชาวบ้านในหมู่บ้านนะคะ มาทำบุญถ้าในวันพระปกติก็ชาวบ้านก็จะมากันเยอะอะค่ะ จะมาทำบุญร่วมกันนะคะ ในวันพระใหญ่วันมาฆบูชาค่ะ ก็คือข้าวจี่ที่จัดเตรียมไว้ที่จะถวายพระนะคะ ตอนนี้ ก็ เดี๋ยวฟังพระสวดมนต์ร่วมกันนะคะเพื่อนๆ
หันไปทางโน้นอีกนิดนึงลูก ที่ไปนึกว่าพัดลม
ไก่เห่า ไก่
นั่นแหละพระ
ว่าเอาพระเอาแต่คน
บ่
เอาแต่คน
เพื่อนเยอะเพื่อนหลาย
นั่นเลย
หลายเป็นร้อย
เป็นพันกว่า
บ่ ผ่าน ผ่านเรียบร้อย จักคนนี่เพิ่นผ่าน
พันกว่า
เดี๋ยวเขาก็เฮ็ดเขาทุกเดือน
ก็เก็บไปเรื่อยๆแล้วแต่ เก็บครบ100 เหรียญก็ได้ เหรียญหนึ่งละ พระสวดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ตักบาตรแล้วนำข้าวปลาอาหารถวายพระนะคะ พระก็จะฉันหลังจากพระฉันเสร็จแล้ว เราชาวบ้านนะคะ ก็มาเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อกันค่ะ มากินข้าวก้นบาตรกันค่ะ
โอ้ยอะไรทำแล้วปังเลยล่ะ
อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อยากได้เขาจี้ไปให้ลูกได้นะ โอ้เขาจี้ก็รวยมางาม